ไมล์20,000ชุดแต่งรอบคันเห็นไหมสเกิร์ตมาเต็มเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเพราะว่าแม่งรถปีใหม่นะรถปี 21 อีโคคาร์ปีใหม่ไมล์โคตรน้อยคันนี้เลยสีโคตรเจ็บสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองไมล์20,000ชุดแต่งรอบคันเห็นไหมสเกิร์ตมาเต็มและสีเนี่ยขับไปไหนก็เด่นนะเห็นไหมตัวรถสีฟ้าตัดกระจกสีบรอนซ์ล้อ two-tone ยางใหม่ต่างหากนี่ยางเป็นของ Bridgestone Ecopia นะครับผมปีใหม่ๆใช้ยาวๆและย้ำจริงๆนะว่าไมล์แม่ง20,000รถ3ปีไมล์20,000แต่งานมาน้อยมากนี่สปอยเลอร์หลังมีครบเลยคันนี้ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บขึ้นชื่อว่ารถแฮชแบ็กจุของได้เยอะอยู่แล้วกระเป๋าเดินทาง60 ลิตร2ใบจุกๆนะแต่ถ้ายังไม่พอพับเบาะลงไปได้ 60-40 ครับผมนะไอ้ม่านบังตานี่ไม่ใช่ก็แกะออกได้และคันนี้ไม่มีใครมีชนหนักลูกค้าน็อตไม่เคยขยับเลยนะเห็นไหมทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็คือปั๊มลมนั่นเองตัวปะยางฉุกเฉินอยู่ครบจากเจ้าของเก่านะแต่ถ้าไม่เอาบอกผมให้ผมได้ของผมหาย <laughs> โอเคไปดูภายในกันต่อเลยครับมาภายในกันบ้างนะครับผมนะขึ้นมาปุ๊บขอสตาร์ทก่อนละกันเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเพราะว่าเป็นรถปีใหม่นะรถปี 21 รถ 3 ปีเท่านั้นนะครับผมนี่แล้วไมล์แค่ 20,000 เนาะพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction เรียบร้อยครับผมนะพวงมาลัยยังใหม่ๆอยู่เลยสภาพโดยรวมสวยกริบนะครับผมนะเปิดแอร์แป๊บนึงนะอุ้ยเอ้ยแอร์ใหม่มากอะกลิ่นหอมพี่โอดูนี่หน่อยเห็นไหมซีลในตัวเนี่ยจอเขายังไม่เดี๋ยวเราเข้ามาสิ นี่เห็นนะซีลยังไม่แกะเลยลูกค้าจอเดิมๆจากศูนย์โตโยต้า touch screen ได้เลยยังไงแกะเราแกะดูไหมหน่อยนึงไม่อ๋อโอเค <laughs> โอเคก็โซนหน้าก็จะเป็น hard case หมดเลยนะต่อลงมาเป็นโครเมียมนะครับผมนะต่อลงมาก็เป็นช่องเก็บของแบ่งโซนเรียบร้อยนะครับผมข้างในก็มีตัวเสียบกล้องนั่นเองส่วนเบาะก็เป็นเบาะหนังนะผมทางซ้ายแล้วก็ขวาเดินตะเข็บสีฟ้าเข้ากับตัวรถนั่นเองและส่วนถัดเราก็เป็นตรงรุ่นของ Yaris นะครับผมเจ้าของเก่าเขาก็ให้มาด้วยเนาะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับผมใช้งานง่ายกล้องมองหลังก็มีชัดเจนนะครับผมนะแทบจะเป็น Full LED เลยก็ว่าได้นะไม่ชัดจริงนะครับผมนะชัดกว่ารถพี่ผมอีกยอมรับว่ารถสวยชอบเราดูข้างหลังดีกว่าไปครับมาในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับผมนะนั่งสบายไหมขอเช็คแป๊บนึงนะผมสูง1.73 เมตรหนัก 68 ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom นั่งสบายมากเลยนะขนาดเบาะข้างหน้านี้ไม่เลื่อนเป็นตรงเสาบีผมยังนั่งสบายเลยดังนั้นเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเมานะครับผมนะเพราะว่ากระจกแบบบานใหญ่มองวิสัยทัศน์ดีนะไม่เมารถแน่นอนนะครับผมข้างหลังก็มี car seat มาแล้วนะคว้านะติดตั้งไม่ได้นะนี่ใครมีลูกเด็กๆได้ก็ติดตั้ง car seat ไม่ได้จ๋าจะได้ไม่จับเนาะย้ำเลยแล้วกันคันนี้คือ Toyota Yaris นะครับผมปี 2021 ย้ำว่าปี 21 ไมล์ได้แท้แค่ 20,000 ไมล์ 20,000 สีเจ็บๆเลยสีสวยๆเลยสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะค่าตัวเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นลูกค้านะคันนี้เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนั่นเองครับผมนะถ้าลูกค้าซื้อไปก็เป็นมือที่2นะยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยเพราะว่ารถที่ดีรถที่ดีสวัสดีครับ